สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักนะครึ่งเดือนแรกนะคะ เมษายนของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมิถุน มีตุล มีกุมค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุน ตุล กุมในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ไม่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบัน คุณและเขาจะเป็นอะไรกันนะคะอ่ะมาดูกัน ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานหลักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะอ่ะขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรได้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยคือหนึ่งในไพ่ของความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเราเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้อย่างใจอ่ะ อืม คนที่รักก็ไม่เจอ คนที่เจอก็ไม่รัก ใช้อย่างนั้นได้ ถ้วยที่ยื่นมาเนี่ย หันหลังให้ขนาดเนี้ย จะเรียกว่าชอบ จะเรียกว่ามีใจมันก็ไม่ใช่นะฮะ คนที่เราอิน คนที่เราชอบ เขาก็ไม่ชอบเรา ส่วนคนที่เขามาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขา ได้ แล้วก็สามารถหมายถึงความสัมพันธ์ของคนที่ ถ้าเป็นคนที่รักกันอยู่อะ ช่วง ช่วงนี้ใน ในไพ่สี่ถ้วยมันหมายถึงการไม่สบอารมณ์ เบื่อหน่าย รู้สึกเหมือนความรักจืดชืด รักกันน้อยลงหรืออะไรเงี้ย สภาวะเป็นประมาณนี้ สภาพพี่ก็เหมือน สภาพช่องพี่เนี่ย พลังงานเหมือนโรงพยาบาล ถ้าเทียบแผนกก็เป็น อี อาร์ อย่างนั้นน่ะ ฉุกเฉินอย่างนั้นน่ะ นะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปแล้วอยู่ในโหมดพลังงานดีๆนะคะ ก็เรียกว่าไม่จำเป็น <laughs> แต่ถ้าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาแล้วโอเค ฉันอยู่ในช่วงนี้พอดีมา มา มารับยาไปช่วยกัน จะได้ดีขึ้น ไปดูค่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ลองดูแสงหน่อยสิ โอเค รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไงชาวธาตุลม Rider Key เค ขอดูอันนี้หน่อย มีความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจ ความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่ามันต้องเป็นคนนี้ มันต้องเป็นคนนี้เท่านั้น คนที่ใช่เท่านั้น ถ้าไม่ใช่คนที่ใช่ ก็ ก็ไม่เลือก อะไรเงี้ย ขอไพ่หน่อย ไพ่ชาวธาตุลมหน่อย Four reverse Consolation reverse และจุดที่เครื่องบินมาไพ่อันนี้ก็มา <laughs> ขอไพ่หน่อย ไพ่ชาวธาตุลมหน่อย Conversation false falseness โอเค หน้าไพ่เหมือนเป็นไพ่ของการที่มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คนที่เราต้องการเราไม่เอาเลยอะ ไม่ว่า choice ในความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นคนที่ใช่คนที่เราต้องการเนี่ยในความสัมพันธ์ยังไงเราก็จะสู้ยังไงเราก็จะ เราก็จะไปต่อ เพราะเรามีความรู้สึกว่าเมื่อเป็นคนที่เราที่เราเลือกเป็นคนที่เราต้องการเราจะมีความเชื่อมั่นนะ มันจะมีความเชื่อมั่น มีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีความอยากไปต่อ มีความอยากสู้ มีความอยากลุย กับความสัมพันธ์นี้ และเชื่อว่า สิ่งนี้หลังจากการที่เราได้ไปสอบถามผู้รู้หรือไปคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย ปรึกษาหารือมาแล้วเนี่ยนะ consolation conversation เนี่ย ไพ่สองใบเนี้ย ทำให้ได้รู้อะว่าแบบ เอ้ย สัญญาณมันมีสัญญาณ สัญญาณเนี่ย แล้วคนคนนี้เข้าแก๊ปสัญญาณที่ใช่เลย รู้สึกอย่างนั้น ไปดูกัน ในไพ่ นี้ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เข้าร่วม ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เลือก อ่ะ ไปดูความรู้สึกที่ชาวธาตุลมมีต่อเขานะคะ ชาวธาตุลมรู้สึกไงกับเขา ขอไพ่หน่อย สองถ้วย ใช่ <laughs> เราต้องอินกับเขาอยู่แล้วสิ สองถ้วยอ่ะ ฉันเป็นของของเธอคู่แท้ที่หากันเจอ มีสองถ้วยมีแมจิเชียนเนี่ย ฉันไปปรึกษาผู้รู้มา ไปปรึกษาพ่อหมอแม่หมอมา เขาบอกว่าใช่ ฉันมั่นใจเลย คิงถือดาบ มีสามถ้วยเนี่ย ซิ แล้วก็มีไพ่ The Fool อ่า แล้วก็ เด็กเหรียญ อ่ะ ไปดูกัน เขารู้สึกไงกับคุณ ชาวธาตุลม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ สิบไม้ มีไพ่สิบไม้ เห็นความพยายามแหละ สิบไม้สามเหรียญ Emperor อืม วิว ห้าถ้วย แล้วก็มีไพ่สองเหรียญ โอเค มันควรจะอ่านในโหมดอะไรดีล่ะ เอาในโหมดที่เขามาปลื้มเรา เราไม่ปลื้มเขาแล้วกัน <laughs> เอางี้ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะ ไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง เอาเวอร์ชั่นที่ เขาปลื้มเราแต่เราไม่ปลื้มเขาก่อนนะคะ เป้าหมายเราอะเรามีการวางธงไว้แล้วเรียบร้อยว่าเราชอบใคร เรารู้สเปคนะ The Magician ขึ้น เรารู้สเปค เราไปฟังมาแล้ว เรารู้แล้วคู่เราจะมาเมื่อไหร่ คู่เราหน้าตาแบบไหน ทำอาชีพอะไร ถ้าเป็นเชื้อชาติอะ จริงๆดาวบอกเชื้อชาติได้ด้วย ในคนที่ดูดวงส่วนตัวกับพี่จะรู้ ถ้าดูโหราศาสตร์จะรู้ว่าดาวบอกได้ด้วยซ้ำว่าแบบประเทศของเขา ถ้าแบบจะเป็นคู่เรามันมีเกณฑ์ที่จะเป็นที่ไหนได้บ้างอะไรแบบนี้ ซึ่งคุณก็อาจจะได้เนื้อหาอะไรลักษณะประมาณนี้มาจากที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะฮะ แต่มันทำให้คุณตั้งธงไว้แล้วว่า คู่ของเราอ่ะเขาคือคนแบบนี้ เรามีเรามีอยู่ในหัวแล้ว แล้วเผอิญ ว่าคนคนนี้ที่พุ่งเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นคนที่ ไม่ได้ตรงกับที่คุณมีข้อมูล พอไม่ได้ตรงกับคนที่คุณมีข้อมูลคุณจึงมองความรักความสัมพันธ์นี้ในแบบเป็นเพื่อน เจอกันก็ไม่ได้มองเกินหรือมองไกลไปมากกว่านั้นนะคะ เจอกันก็ไม่ได้มองเกินหรือมองไกลไปมากกว่านั้น แต่ยินดีที่จะคบหา แล้วก็เก็บคนนี้ไว้เป็นเพื่อน คุยกับเขาชิวๆ ตั้งใจที่จะเก็บเขาไว้อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เป็น เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ตรงกับ ที่เรารับบรีฟมาไง รู้สึกว่ามันไม่ตรงกับที่เรารับบรีฟมา เราก็เลยแบบไม่สนใจ ซึ่งในส่วนหน้าไพ่ของเขา ไอ้สายพยายามตรงนี้นะคะ ตัวเขารู้สึกว่า คุณเนี่ยเป็นพรหมลิขิตของเขา คุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่ของเขา ถึงแม้จะเจอกันในโหมดของชักนำมาโดยหน้าที่การงานใดๆก็ดีนะคะ แต่ว่าเขายังพร้อมที่จะลุย ยังพร้อมที่จะบุกป่าฝ่าฟันนะ สิบไม้ขึ้น สามเหรียญขึ้น นะคะ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญที่เหมือนเป็นเหรียญ infinity ตรงนี้ เขาจะไม่หยุด ถึงแม้ว่าเขาจะท้อนะ มีห้าเหรียญ เออ ห้าเหรียญ sorry ห้าถ้วยนะคะ แต่เขาก็ไม่ท้อนะ ผิดหวังบ้าง หน้าแตกบ้าง แต่ก็สู้ค่ะ ยังสู้ยังพร้อมไปอยู่ ยังอยากเข้าไปคุย อะ ตอนเนี้ย เป็นแฟนยังไม่ได้ เป็นเพื่อนก็ยังดี เป็นพี่เป็นน้องก็ยังดี ขอแค่นี้ก็ยังได้ อ่ะ นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่ เคสที่เขามาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขานะ ไปเคสที่สอง เคสที่เราไปชอบเขา นาย เอ บี ซี นางสาว เอ บี ซี อะไรก็ว่าไป แล้วเขาไม่ได้ชอบเรา อ่ะ ดูปฏิเสธ หน้าไพ่เราเจอเขาปุ๊บเราชอบเลย ตรงตาม brief เรารู้สึกเราโหคนนี้แหละ รับ brief มาใช่ แล้วเราเป็นคนประเภทไหน เราเป็นคน เรา เราเป็นคนแพ้ แพ้คนนิ่ง เราเป็นคนแพ้คนนิ่ง เราเป็นคนแพ้คนที่ดูแบบ ดู bright อะ ดูแบบ ทำไมดูฉลาดออกมา ความฉลาดนี่เผยมาที่หน้าเลยนะ ความฉลาดความเก่งเงี้ย เผยออกมาเลยแล้วเราแพ้ เรารู้สึกว่าในตอนเนี้ย ภาพในหัวของเราเนี่ย ฝันถึงงานแต่งงานของเราขึ้นแล้วนะ ฝันถึงงานแต่งงานของเราขึ้นมาละ รู้สึกเลยว่าแบบคนนี้เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้ตัวคุณเองอะอยากที่จะเริ่มต้นมีความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง เปิดใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เริ่มลุยเริ่มเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง นะ นั่นคือสิ่งที่คุณมีตัดภาพมาที่ตรงนี้ เขามีความรู้สึกอย่างชัดเจนเหลือเกินว่า คุณเขาเห็นนะ เขาเห็นความตั้งใจของคุณนะ เขาเห็น เขาเห็นความตั้งใจ เขาเห็นความพยายาม เขาเห็นการที่คุณพยายามสื่อสาร พยายามพูดคุย เขามีความรู้สึก จะเรียกว่ายังไงอะ ห้าถ้วยอะเป็นความรู้สึกเหมือนเกรงใจด้วยซ้ำ ที่ในเวลานี้คนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนากับคุณ ในแบบที่เกินกว่าเพื่อน พี่น้องคนที่ทำงานด้วยกัน ทั้งๆที่เขารู้ว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ตั้งใจเข้ามาหาเขา ตั้งใจมาพูด ตั้งใจมาคุย ตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่าเขายังไม่สามารถมอบความรู้สึกดีๆให้คุณได้ ส่วนหนึ่งห้าถ้วยอาจจะมาจากปมในอดีตเขาไง อาจจะเพิ่งเลิกมา หรืออาจจะแบบจำได้อะไรเงี้ยในความสัมพันธ์เราก็แบบ รู้สึกขอโฟกัสที่ที่งานที่เงินไปก่อนดีกว่า แล้วประกอบกับในเวลาเนี้ยด้วยพลังงานบางอย่างอ่ะ มันยังไม่ใช่พลังงานที่เหมือนแบบ offer ที่เรายื่นไปให้อ่ะ เขายังไม่อยากรับ เขายังไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าสิ่งที่คุณเจอเป็นแบบไหน พี่อ่านออกมาได้สองเคสประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้แนวโน้ม ความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมหน่อย ในช่วงครึ่งเดือนแรก เมษาเป็นไงจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมค่ะ ครึ่งเดือนแรกของเมษาเป็นไง หกเหรียญเหรอ มีหกเหรียญ มีไฮโรแฟนต์ อืม มีไพ่เฮอร์มิต โอ้ สิบดาบ จริงๆทรงมันก็ออกมาตั้งแต่สี่ถ้วยแล้วนะ บุญบาป หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่โอ Tower อะ ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ในเกณฑ์ที่เขามาชอบเราแล้วเราไม่ชอบเขา พี่ว่าคุณจะมีการเลือกใช้คำพูดบางอย่างเพื่อให้ตัวเขารู้ และตัดใจได้ในเวลารวดเร็วว่า เธอ เราคิดกับเธอเหมือนเพื่อนอะ เธอไปหาคนอื่นเถอะ อารมณ์ประมาณเนี้ย คุณจะมีวิธี มีคำพูดที่ทำให้ให้มันจบเร็วอะ แล้วให้รู้ว่าคุณไม่สามารถที่จะให้สถานะอื่นกับเขาได้นอกจากการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ตัดภาพมาที่ตัวเรา ถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วกำลังอยู่ในสภาวะนี้ มันก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่ในเดือน ครึ่งเดือนแรกของเมษาเนี่ย มันจะเจอสภาวะที่เขาจะเลือกพูดกับคุณตรงๆ ว่าเขาสะดวกให้สถานะกับคุณแบบไหน เขาอยากเป็นแบบไหนในชีวิตคุณโดยเฉพาะการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง หรือบางท่านคุณอาจจะได้รับข่าวช็อกว่าเขาไม่โสด เป็นแบบนั้นก็ได้ โอ เอ็ม จี มากเลยเนี่ย <laughs> ในหน้าไพ่เพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ ไม่ต้องนะ แต่ถ้ามีความรู้สึกเนี่ย อยู่ในสภาวะการต้องเตรียมใจนิดนึง นะคะ แต่พลังงานนี้มันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ มันแล้วแต่นะ อ่ะ แอบไปดูไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำความสัมพันธ์นี้ มีไพ่คิงถือดาบ มีคิงดาบ มี Strength อืม ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไม่โสดก็รับรับเข้ามาเพิ่มไม่ได้ไง นึกออกไหม คิงดาบ Strength Moon เงี้ย อืม ที่เขาต้องปฏิเสธอ่ะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะเขาไม่โสด หรือสองเขายังไม่พร้อมจริงๆ อะไรเงี้ย มีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ห้าดาบ โอเค แล้วก็มี เจ็ดดาบ อืม ถ้ามันเป็นเรื่องราวเราสองสามคนนะต้องทำความเข้าใจว่าว่ามันมีจุดที่ ต้องเข้าใจว่ามันรับเพิ่มไม่ได้ในเวลานี้ มันรับเพิ่มไม่ได้อยู่ในจุดที่จุดไฟเผาตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งร้อนอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน นะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกเนี่ย ตำแหน่งตรงเนี้ย มีหนึ่งถ้วยกับไพ่หนึ่งเหรียญ นั่นแปลว่า ถ้าคุณสามารถผ่านไอ้จุดความร้อน จุดความเจ็บหลุดออกมาจากตรงนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่คนเนี้ย ที่จะเป็นคนที่ที่สามารถมอบให้เราได้ มันอาจจะเป็นคนอื่น คนอื่นที่โอเคกว่านี้ที่แบบคุณรับบีฟมาแล้วจริงๆจะเป็นคนนั้นก็ได้ในรายที่ถูกปฏิเสธ เพราะมันจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความรักครั้งใหม่ รับความรักครั้งใหม่ คนที่อยากคุยกับเราจะไม่หนีหน้าเรา แต่จะอยู่ใกล้เราตลอดเวลา อืม เป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนใครก็ตามที่มีคนมาชอบ มีคนเข้ามาชอบ เขามาปลื้มเราชอบเราแต่เราไม่ปลื้มเขาอะ ไพ่แอบขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เหมือนไพ่อยากให้พิจารณา ไม่อยากให้หนีหน้านะ แต่อยากให้พิจารณาคนคนนี้นิดนึงว่าอย่างน้อยคนคนนี้คือผู้ที่มีความปรารถนาดี การที่มีใครสักคนเข้ามารักเข้ามาปรารถนาดีกับเราเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่สามารถรับรักเขาได้วิธีการคือพูดอย่างไรให้เขา มีความรู้สึกว่า เรียกว่ายังไงอะ ให้เขามีความรู้สึกเข้าใจอะให้เขาเข้าใจว่า มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีพอ มันไม่ใช่ที่ความดีของเขาอะแต่มันเป็นด้วยด้วยปัจจัยอื่นคุยกับเขาดีๆอะอย่าปฏิเสธจนเขามีความรู้สึก knock out cell เป็นสิบดาบเป็น tower อย่างเงี้ย นึกสภาพไหมถ้าเราโดนอะ โอ้ my god นะ อืม แบบนี้นะคะ ไพ่แนะนำไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมซะหน่อย อดออม อ่ะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เก็บตังค์กันไว้หน่อยนะชาวธาตุลม ช่วงเดือนเมษาจะเป็นเดือนที่ใช้เงินเยอะนิดนึงนะธาตุลมก็วางแผนนิดนึงนะคะ มีไพ่อดออมมีไพ่ทำมืออะไรที่เรียกว่าสามารถซ่อมแซมได้ แก้ไขได้ก็แก้ไขซะ มีไพ่ตัดใจ ถ้าใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบโดนเมินแบบเนี้ยวิธีการแก้ไขคือการตัดใจ การตัดใจการเดินออกมาอะไรประมาณเนี้ย อืมแล้วไงอีกอ่ะ หยุดโกหกตัวเองโอ้โอ้ โอ เอ็ม จี อีกแล้ว เหมือนแบบให้เข้าใจว่าเราเผชิญอยู่กับอะไรประมาณนี้แล้วก็แก้ไขสถานการณ์เมื่อเมื่อมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ สิบดาบก็สิบดาบถึงเวลา เดินตัวเองเดินหน้าออกมาแล้วก็ นะคะ รอรับถ้วยอันใหม่ที่จะใช่สำหรับเรานะ กล้าที่จะไปอืม ถ้าสมมติอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ใช่เราก็คงต้องกล้าที่จะไปแล้วล่ะ เอาใจช่วยจบไปแล้วสำหรับคลิป ความรักครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุลม ในเดือนเมษายนนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ